สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ค่ะ มาพบกับช่องหนูน้อย วีถีบ้านบ้าน ช่วงนี้ฝนกำลังตกพอดีนะคะ ก็เลยจะพาไปดูสมุนไพรอีกหนึ่งอย่าง ที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปก็ได้ว่า สรรพคุณทางการแพทย์สรรพคุณของชาวบ้านที่ใช้นะคะ ว่าคุณประโยชน์ใช้สอยมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใบรางจืดนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของใบเห็นไหม นี่ค่ะ ใบรางจืด ถ้าสรรพคุณทางการแพทย์นะคะ ก็จะช่วยขับปัสสาวะและทำให้อยากอาหาร นอกจากนี้ก็ยังช่วยบรรเทาอาการท้องเสียเนื่องจากอาหารเป็นพิษ ช่วยปกป้องเซลล์ตับและก็ไตจากพิษของสารเคมี รักษาโรคไข้หวัด รักษาโรคติดเชื้อในกระแสเลือด สามารถต้านและกำจัดเชื้อโรคบางชนิดในกระแสเลือดได้นะคะ ช่วยลดความดันโลหิต ปรับระดับความดันของหัวใจให้เป็นปกตินะคะ จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ เนี่ยสามารถขึ้นได้ ลักษณะใบนะคะ เขาก็จะไต่ขึ้นไปนี่ค่ะ อันนี้มาขึ้นก็แก้วมังกรนะคะ ขึ้นก็ต้นแก้วมังกร ส่วนสรรพคุณทางชาวบ้านที่นำมาใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าวิธีการใช้นี่ทำแบบไหนค่ะ นี่นะคะ ใบรางจืดที่เก็บมาจากสวนเมื่อกี้นี่นะคะ ซึ่งจะนำมาประกอบอาหารนะคะ เก็บมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะไปเก็บใบรางจืดมาเมื่อ
สวัสดีครับ
กี้นี่นะคะ จะนำมาประกอบอาหารนะจ๊ะ
กินไม่นมนี่มันผัด
ใบรางจืดนี่เอามาประกอบอาหารนี่
โอ้แล้ว
ทำอะไรได้มั่งค่ะ
นี่แม่เด้อ
สรรพคุณนะคะของแบบชาวบ้านนะคะ
สรรพคุณของมันนี่หลายอย่างนะครับ
ใช่ที่เขาจะเอาเข้าไป
ลดความขมของเห็ดหรือหน่อไม้หรือว่าขี้เหล็ก ที่เราจะเอามาทำกินนะครับ นี่อันนี้คือเห็ดขมนะครับ เห็ดขมที่เก็บมานี่
บ่อยมีอะไรนี่
จะมีใส่ใบฝรั่งแล้วก็เอาใบรางจืดนะครับ ใส่ลงไปในหม้อต้มน้ำกันกับเห็ดนะครับ มันสิเฮ็ดให้เห็ดหายขมครับ เวลาเราเอาเห็ดไปปรุงอาหารก็สิอร่อยบ่ขมนะครับ ใส่ใบรางจืดเนี่ยสรรพคุณของรางจืด
อ๋อจะช่วยลดความขมใช่ไหมคะ
แก้เบื่อแก้เมาก็ได้ ลดความขมก็ได้ครับ นี่แหละทำแบบนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ แก้เบื่อแก้เมา
คุณประโยชน์ แก้ขม
แก้ขม
ของหน่อไม้ของเห็ด เห็ดขม เห็ดผึ้ง เห็ดยูคาเนี่ยครับ ใส่ใบรางจืดต้มเข้าไปเห็ดก็สิเซาขมแล้วเรามาประกอบอาหารกินมันก็บ่ขมมันก็อร่อยนะครับ
อ๋อ อ๋อ วิธีชาวบ้านนำมาประกอบอาหารก็คือลดการขมนะคะ แก้เบื่อแก้เมานะคะ เป็นไงคะวันนี้ได้
ต้มไว้ให้มันเดือดนะครับ
สรรพคุณของรางจืดนะคะ
ให้มันเดือดให้น้ำใบรางจืดนี่ออกมาให้เห็ดมันก็สิ เห็ดก็สิหายขมนะครับ ต้องให้มันเดือดก่อน
จนว่าใบเปื่อยเลยใช่ไหมคะ
ต้มจนเห็ดสุกนั่นแหละเอาใส่นำกันในกับเห็ดต้มจนเห็ดสุกนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เราก็เอาน้ำทิ้งแล้วเราก็เอาแต่เห็ดมาประกอบอาหารใหม่
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ สาระความรู้ดีๆนะคะ แบบวิถี ชาวบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ